ฝูงปลาแซลมอนไต้หวันที่แหวกว่ายอยู่ในลำธารมีจำนวนมากมายจนแทบมองไม่เห็นก้อนหินที่อยู่ก้นลำธาร สำนักงานบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติเสวียป้า สำรวจจำนวนปลาแซลมอนไต้หวันในแหล่งน้ำธรรมชาติ พบมีปริมาณ 15,000 กว่าตัว สร้างสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งบริเวณคลองหลัวเย่เว่ย คลองโย่เฉิง คลองหนานหู คลองปี้ลี่ พบเห็นวัฏจักรการดำรงชีวิตของปลาแซลมอนไต้หวัน แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ปลาแซลมอนไต้หวันที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติสามารถเจริญเติบโตได้อย่างราบรื่น
经过几年努力，从200 多尾，现在已经上升到60倍，15,000 多尾。
มีสุขภาพแข็งแรงและมีการขยายพันธุ์ได้เองด้วย ซึ่งนี่เป็นผลจากความพยายามฟื้นฟูประชากรปลาแซลมอนไต้หวันมาเป็นเวลา 6 ปี โดยวิธีการนำกล่องที่มีไข่ปลาแซลมอน
06 年
ไปวางไว้ในลำธารตามธรรมชาติ
11 月。
จากนั้นยังมีการใช้มาตรการป้องกันไม่ให้ศัตรูทางธรรมชาติเข้ามาขโมยกินไข่ปลาแซลมอนไต้หวัน จนกระทั่งไข่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้สำเร็จ และส่งผลให้มีจำนวนปลาแซลมอนไต้หวันเพิ่มขึ้นเป็น 60 เท่า หรือปริมาณ 15,374 ตัว มณพร ชัยวุฒิ ทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน